น้องโตแล้วนะคะ น้องชื่อแฮปปี้นะคะ ก็ รับน้องมาจากโรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาล โรงเรียนรัฐบาลนะคะ โรงเรียนรัฐบาลในความหมายของแมวก็คือเอ่อไม่แพงมาก แต่ถ้าโรงเรียนเอกชนก็คือจะแบบสองหมื่นสามหมื่นอัพอะไรประมาณนี้ค่ะ น้องก็เกือบหมื่นนะคะแฮปปี้นี่ก็เกือบหมื่น ส่วนการเลี้ยงดูเนี่ย ตอนนี้เจ็ดเดือนคือไม่ยากแล้ว แต่ว่าตอนใหม่ๆก็คือจะต้องพาไปฉีดวัคซีน พาไปตรวจนู่นตรวจนี่อะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้น้องกินอ่าเป็นเพริน่าวันนะคะ ซื้อมาเป็นกระสอบใหญ่เลย เพราะว่ามันจะคุ้มกว่า เพราะว่าอาหารแมวเนี่ย อาหารลูกแมวส่วนใหญ่ก็คือต่ำกว่าหนึ่งปี เพราะฉะนั้นนะมันกินยาวๆอยู่แล้ว แต่ถ้ากลัวเขาเบื่อเราก็สามารถเอาอาหารเปียกมาผสมกับอาหารเม็ดไปเลย แต่ว่าอย่าให้ทุกวันเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมกินอาหารเม็ดอย่างเดียว แต่ว่าตอนแรกอ่ะให้น้องกินอ่า Royal Canin ค่ะ น้องก็กินนะ ก็ปกติคือนางกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วไง แต่ว่า Royal Canin มันก็แพงไง ก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นเพริน่า น้องก็โอเคอะไรอย่างงี้ ส่วนเรื่องการรักษาความสะอาดเนี่ย น้องอ่ะสะอาดอยู่แล้ว น้องจะสกปรกเฉพาะน้องแมว <laughs> พี่อำนวยสวัสดีค่ะ ก็คือน้องจะสกปรกอยู่แล้ว เฉพาะตอนที่น้องขี้ตอนตอนที่น้องอึค่ะ คือบางบางครั้งเลยนะ นานๆทีอ่ะ เหมือนแบบว่า นางจะมีแบบเศษอุจจาระติดอยู่ที่พื้นอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบไม่บ่อยไม่บ่อยเท่าไหร่ เราก็อาบน้ำทำการอาบน้ำให้นาง การอาบน้ำแมวก็คือต้องระวังตากับหู ตานางหลับเองอยู่แล้ว หูต้องปิดไว้ พยายามอย่าให้เข้าหู เพราะว่าถ้าเข้าหูอ่ะ น้องจะเป็นเชื้อรา แล้วเชื้อรามันสามารถติดคนได้